คันนี้เป็น Stormtrak ขนาดเป็นเซลล์เองเนี่ยยังแยกแยะไม่ออกเลย อันไหน สี่คูณสี่ หรือ สี่คูณสอง เนี่ยจะไม่มีสีเทาตัวนี้นะครับไม่มีนะ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าขนาด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งกันอีกทีนึงนะครับ คันนี้เป็น Stormtrak เดือนนี้ Stormtrak ออกดีมากนะครับ ก็จะเป็นตัวทั้ง สี่คูณสี่ และ สี่คูณสอง เลยนะครับ จริงๆ สี่คูณสี่ และ สี่คูณสอง ของ Stormtrak เนี่ย ถ้าเกิดเราดูภายนอกเนี่ยแยกแยะแทบไม่ออกเลยนะครับ ก็จะไปดูภายในครับที่เป็นระบบขับเคลื่อน ถ้าเป็นตัว สี่คูณสี่ ก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิด สี่คูณสอง สี่คูณสี่ มองข้างนอกเนี่ย ขนาดเป็นเซลล์เองเนี่ยยังแยกแยะไม่ออกเลย อันไหน สี่คูณสี่ หรือ สี่คูณสอง นะครับ แต่ตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะ ข้างในจะมีระบบขับเคลื่อนให้เลือก หก โหมดนะครับของแต่งคันนี้นะครับพระเอกที่มองจากด้านนอกเลยก็คือจะเป็นตัว wrap สีนะครับ อันนี้ wrap สีทั้งคันนะครับ Stormtrak เนี่ยจะไม่มีสีเทาตัวนี้นะครับไม่มีนะ Stormtrak จะมีแค่สี่สีก็คือจะมีสีขาว สีส้มแดง แล้วก็สีเทาดำนะครับ แล้วก็สีดำนะครับสี่สีเท่านั้นนะครับสำหรับตัวสีรถนะ สีที่เพิ่มเงินพิเศษจะเป็นสีส้มแดงนะครับหรือว่าสี Sedona Orange นะครับสำหรับตัว Stormtrak นะของแต่งของคันนี้นะครับมองจากภายนอกแล้วเนี่ยโอเคสติกเกอร์เนี่ยสีพิเศษแล้วแล้วก็ของแต่งอื่นๆเนี่ยมีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายของแต่งที่อยู่ด้านหน้าให้ดูทีละชิ้นนะครับ อย่างถ้าเกิดด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นชุดแร็พเตอร์นะ เป็นชุดกันชนหน้าแร็พเตอร์นั่นเอง ก็คือด้านหน้าเนี่ยแต่งเป็นแร็พเตอร์เลย ก็คือเป็นงานแบบ custom เนาะ ก็คือแกะในส่วนของตัวกันชนหน้าเดิมของโรงงานออกแล้วก็คืนลูกค้านะครับ แล้วก็ใส่กันชนหน้าของตัวแร็พเตอร์เข้าไปแทน กันชนหน้าของแร็พเตอร์เนี่ยก็ประกอบไปด้วยในส่วนของตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวกันชนที่อยู่ด้านล่างนะครับที่เปลี่ยนไปที่บอกว่าเป็นงานของตัว custom เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวตัวด้านหน้าเนี่ยอักษรตัวนี้มันเลือกสีได้นะครับ ก็อยากได้เป็นสีอะไร อย่างตัวนี้เป็นดำล้วนลูกค้าชอบเป็นออกแนวล้วนๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็น two-tone ก็ได้นะ อย่างขาวดำหรือว่าดำแดงเนี่ยสำหรับตัวหนังสือภาษาอังกฤษตรงนี้ระบุมาได้อยากได้เป็นสีอะไรนะครับ ก็จัดให้ตามนั้นเลย แล้วก็ด้านบนเนี่ยไฟนะครับจะเป็นไฟ สาม จุด อันนี้ก็มีให้เลือก สอง สีเหมือนกัน อย่างตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะ แต่ถ้าเกิดอยากได้อีกสีนึงก็คือจะเป็นสีขาวระบุมาได้แล้วก็เลือกได้นั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวกล้องที่อยู่ด้านหน้าของตัวรถที่ใช้ในเรื่องของการขับขี่มุมมองออฟโรดหรือไว้ไว้มองหน้ารถอะไรต่างๆเนี่ยถูกย้ายจากตัวกระจังหน้าเดิมครับมาไว้กับกระจังหน้าแต่งตัวนี้ด้วยนะเนี่ยครับก็อยู่ด้านตรงนี้เลยนะครับสำหรับตัวระบบกล้องที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็ด้านบนตัวฝากระโปรงเนี่ยติดตั้งตัวอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเข้าไปนะครับนี่อะคริลิกตัวนี้นะครับ สีก็ระบุสีมาได้นะ แต่ตัวนี้เป็นสีดำก็เหมือนกับตัวกระจังหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างของตัวรถนี่ครับเปลี่ยนในส่วนของตัวที่บอกว่าเป็นงาน custom ที่เปลี่ยนตัวกันชนหน้าเดิมออกนะครับ ใส่ของ Raptor เข้าไปแทน Raptor เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ two-tone นะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีออกเงินเงินเงาเงานะครับ ตัวนี้เป็น two-tone แบบตัดกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็เว้นไว้นะ ก็ยังใช้งานพวกระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า หรือว่าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมจับคนเดินถนนอะไรต่างๆ ที่เป็น option ของตัวรถนะครับ ก็คือยังใช้งานได้เหมือนเดิมไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกปิดหรือว่าอะไรต่างๆสำหรับตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้า กล่องเรดาร์ก็ยังอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ยังชัดเจนเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่มีอะไรมาบังเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูของแต่งที่อยู่ด้านข้างของตัวรถกันนะครับก็ ก่อนไปด้านข้างอ่ะลืมตัวนี้ก่อนนะครับก็ Stormtrak เนี่ยด้านหน้าของตัวรถเนี่ยมันจะได้เป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะก็คือเป็นไฟลูกแก้วก็จะมีไฟลูกแก้วตัวตัวดวงล่างนะครับไฟลูกแก้วดวงล่างเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ เขาเรียกว่าระบบป้องกันไฟแยงตาสำหรับตัวนี้นะครับสามารถปรับมุมมองได้นั่นเองแล้วก็ตัวบนเป็นไฟสูงเนาะแล้วก็มีไฟเพิ่มมุมมองเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยจะเพิ่มความสว่างตามมุมที่เราเลี้ยวเลยนะครับ Daytime Running Light ยังชัดเจนเหมือนเดิมนะก็ตัวครอบไฟหน้าของเราที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปที่เป็นของแต่งเนี่ยมันจะไม่บังตัว Daytime Daytime เนี่ยยังชัดเจนเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันละคราวนี้ ด้านข้างของตัวรถนะครับก็นี่เริ่มตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้เป็นคิ้วล้อนะครับจะเป็นคิ้วล้อของตัว Raptor นะตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นคิ้วล้อหกนิ้วหมุดหลอกหรือว่าแบบเรียบอะไรต่างๆพวกนี้ไม่ได้นะครับต้องดูเป็นคิ้วล้อของตัว Raptor นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ match กับตัว เขาเรียกว่าตัวชุดกันชนหน้าที่เปลี่ยนไปของตัว Raptor นั่นเองคือถ้าเกิดเป็นของตัวอื่นอ่ะมันจะติดไม่ได้เพราะว่ามันจะยาวมากกว่านั่นเองก็จะประมาณนี้ก็คือดูเป็นของเขาเองดีกว่าสำหรับตัวคิ้วล้อนะครับแน่นอนแหละว่ามีเปลี่ยนคิ้วล้อไปแล้วก็ต้องมีพระเอกด้วยก็คือส่วนใหญ่ก็พระเอกของงานเลยก็จะเป็นเนี่ยพวกแม็กกับยางนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนะยางของตัว Stormtrak จากโรงงานเดิมก็เป็นยี่สิบนิ้วเหมือนกันนะแต่ว่ายางเนี่ยจะเป็น เอช ที ก็คือยางดอกเรียบนะครับเน้นในเรื่องของการวิ่งทางดำเป็นหลักนุ่มๆแล้วก็เสียงเงียบๆแต่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ก็มีดอกยางนะครับมีลายดอกยางเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นของ TOYO RT นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาดยี่สิบนิ้วนะครับหน้าหน้ากว้างอยู่ที่สองเจ็ดห้าแก้มยางขนาดห้าห้าแก้มยางคือตรงนี้เนาะหน้ายางคือตรงนี้นะครับเป็นแม็กขนาดยี่สิบนะครับก็ลายแม็กจริงๆเนี่ยเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกก่อนที่จะติดตั้งนะครับเยอะเลยก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ก่อนที่จะติดตั้งหรืออะไรต่างๆเราส่งแบบให้ดูก่อนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวลายแม็กนะเลือกได้ข้อดีของยาง อาร์ ที เนี่ยคือดอกมันใหญ่เหมือนยาง เอ็ม ที นะเหมือนพวก mud terrain นะครับแต่ก็คือในเรื่องของเสียงก็จะ soft กว่ายางแบบ mud terrain นั่นเองนะครับแต่ว่าราคาก็ ค่อนข้างแพงนะสำหรับยางที่เป็นพวก อาร์ ที ตระกูล อาร์ ที เนี่ยแพงสุดละนะครับสำหรับตัวยางยางก็จะมีให้เลือกหลายแบบ เอ ที เอ็ม ที อาร์ ที ยางแต่ละประเภทก็มีความเหมาะสมในเรื่องของการใช้งานไม่เหมือนกันถ้าลูกค้าจะแต่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับยางประเภทไหนเพราะว่ายางแต่ละประเภทก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันต่อนะครับตัวนี้แก้มข้างนะครับระบุคำว่า bi-turbo มา bi-turbo ก็คือเครื่องยนต์ตัวสองร้อยสิบแรงม้านั่นเองตัวนี้ให้กำลังแรงม้าขนาดสองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรนะจับคู่มากับเกียร์สิบ speed นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นหัวเกียร์แบบอ่าเรียกหัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะเพราะตัวนี้จะมีระบบช่วยถอยจอดแบบเทียบข้างเข้าซองแล้วก็ออกจากคู่ขนานออกจากช่องจอดแบบขนานให้ด้วยสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างอันนี้เป็นสีดำนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็มีไฟตัวนี้ด้วยเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวนะครับแบบ แอล อี ดี นะกล้องสามร้อยหกสิบองศาไฟส่องพื้นมีให้ครบเลยในเรื่องของออปชันความปลอดภัยเวลาเรามองรอบคันเนี่ยชัดเจนแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ บันไดเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนบันไดตัวของเดิมออกแล้วใส่เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer เข้าไปแทนนะครับ ตัวนี้ก็จะมี การพ่นหยาบๆด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายเวลาเราพ่นหยาบๆตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการยึดเกาะรองเท้าเรานั่นเอง ป้องกันการลื่นพูดง่ายๆนะครับเบ้ารองมือจับกันรอยติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวระบบเปิดประตูของตัวรถนะครับจะเป็นแบบ keyless entry นะ ก็คือพูดง่ายเวลาล็อกรถอ่ะกุญแจอยู่กับตัวนะ ระยะห่างไม่เกินฟุตก็เนี่ยแตะ อันนี้คือล็อกรถเห็นไหมครับ ถ้าเกิดปลดล็อกก็จับแบบนี้ อันนี้คือปลดล็อกนะครับง่ายๆ ก็กุญแจอยู่กับตัวเลยนะครับ ไม่ต้องเอามากดหรืออะไรต่างๆ ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับราวหลังคาที่อยู่ด้านบนสามารถกางออกมาได้นะครับ วาง rack ได้หรือว่าวางพวกเรือคายักยาวๆได้ เพราะว่าตัวบาร์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็สามารถบีบและเคลื่อนออกมาได้เห็นไหมครับ ข้อดีของตัว Stormtrak ก็คือวางเรือคายักปุ๊บเราแยกตัวราวหลังคาออกมา แล้วก็บีบตัวบาร์หลังออกมาก็คือวางได้เลย การใช้งานมันค่อนข้างอเนกประสงค์สำหรับ Stormtrak นะครับ ด้านหลังของตัวรถนะครับ ก็คิ้วล้อเหมือนกับด้านหน้าแม็กยางเหมือนกันนะครับไซส์เดียวกันนะครับใส่คนละไซส์ไม่ได้อยู่แล้วสำหรับตัวแม็กยางนะครับผมด้านหลัง ติดตั้งครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับ ก็เหมือนกับครอบไฟหน้าครับครอบไฟท้ายเนี่ยก็ทำให้ไฟท้ายดูโดดเด่นขึ้นเนี่ยครับเป็นไฟแบบเขาเรียก Full แอล อี ดี นะสำหรับตัว Stormtrak ได้ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี อะคริลิกคำว่า Stormtrak ของเขาอันนี้มาจากโรงงานนะก็จะเป็นแถบข้างล่างเนี่ยเป็นสีแดง แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีดำนะครับแล้วก็อะคริลิกอันนี้ติดตั้งเพิ่มไปนะครับสำหรับอะคริลิกกล้องมองหลังอยู่ใต้โลโก้นะตัวนี้นะครับ รถของตัว Stormtrak เนี่ยสามารถล็อกฝาท้ายได้นะล็อกจากกุญแจก็คือใช้กุญแจเสียบเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าติดตั้งออปชันที่เป็น roller shutter มาจากโรงงานเนี่ยก็สามารถใช้จากรีโมทล็อกปุ๊บฝาท้ายก็ล็อกด้วยนะครับสำหรับตัวออปชันที่เพิ่มขึ้นมาในกรณีเราติดตั้ง roller shutter จากโรงงานนะพระเอกของงานนะครับด้านหน้ามีในส่วนของชุดแต่งที่เป็น Raptor ด้านท้ายก็มีพระเอกของงานก็คือนี่ครับกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นั่นเองนะครับเนี่ยกันชนท้ายเหล็ก Hamer เนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีไฟ ไฟถอยเนาะตัวนี้ไฟถอยเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าไฟตัวเดิมเนี่ยถ้าเป็นกันชนท้ายปกติไม่มีไฟถอยนะไฟถอยมันจะอยู่ที่ไฟท้าย แต่ตัวนี้เพิ่มมาตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความสว่างนี่เยอะแน่นอนเวลาเราใส่เกียร์ถอยอะไฟก็จะติดเลยนะครับห่วงลากมีให้สองจุดนะครับนี่มีให้สองจุดนะครับแล้วก็ตรงนี้รองรับในเรื่องหัวบอลในเรื่องของการเชื่อมต่อพวกหัวบอลลากเรืออะไรต่างๆ ตรงนี้ก็รองรับหมดเลยสำหรับตัวกันชนท้ายของ Hamer นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะครับของตัว Stormtrak นะขยับมาข้างในตัวรถนะครับก็เนี่ยครับภายในของ Stormtrak เอกลักษณ์ของเขาก็คือด้ายที่มาเดินนะครับจะเป็นสีแดงนะถ้าเกิดเป็นตัว Wildtrak เนี่ยด้ายที่มาเดินจะเป็นสีส้มจะต่างกันนิดนึงนะครับตัวนี้ด้ายสีแดงก็ดูโดดเด่นเลยนะครับแล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยรองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายไม่ต้องมีสายมาเกะกะแล้วตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอใหญ่ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับเนี่ยตัวนี้เลยแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็เนี่ยครับเดี๋ยวเปิดให้ดูกดตรงนี้เลยเห็นไหมครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาใช้งานง่ายๆนะครับสะดวกสบายเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่เป็นพระเอกของตัวรถก็คือในเรื่องของโหมดการขับขี่สมมติเราไปเดินป่าคนเดียวครับแล้วมันทางข้างหน้าค่อนข้างแคบเราอยากรู้ว่ารถเราจะผ่านไปได้ไหมเราเปิดฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยเนี่ยครับกดตรงนี้หนึ่งทีเห็นไหมครับอันนี้คือลายล้อหน้าของเรานะที่เป็นเป็นเส้นสีขาวปะๆตรงนี้คือลายล้อหน้าแล้วก็เส้นขาวที่เป็นทึบเล็กๆอยู่ข้างๆตัวรถอันนี้คือเส้นที่บอกว่าถ้า เส้นสีขาวตรงนี้ผ่านไปได้ก็คือรถเราผ่านไปได้นั่นเอง ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของมุมมองออฟโรดที่มันเพิ่มขึ้นมากับตัว สี่คูณสี่ นะ ระบบขับเคลื่อนเลือกจากตรงนี้นะครับ นี่แค่หมุนๆนะครับ ง่ายๆเลยก็มี หก โหมด เราอาจจะไม่เก่งในเรื่องของการปรับในเรื่องของฟังก์ชันอะไรต่างๆ ของตัวรถที่จำเป็นต้องเข้าในแต่ละโหมด เราก็แค่นะครับ เวลาเราเลือกแต่ละโหมดเนี่ย การขับขี่หน้าจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่คูณสี่ สี่คูณสอง เนี่ยเขาจัดการให้ครบหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่แค่เลือกโหมดการขับขี่ให้เหมาะกับพื้นถนน หรือว่าสิ่งถนนที่เราจะไปนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยสำหรับตัวนี้หมุนตรงนี้ทางเดียวเลยนะครับ ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์หัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะครับแน่นอนแหละหัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ก็มีข้อดีในเรื่องของตัวที่มาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดอย่างที่บอกไปนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะรุ่นนี้ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าด้วยพร้อมระบบเบรกแบบออโต้โฮนั่นเองสำหรับตัวนี้ ภายในพาดูประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พาดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามนะครับทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้เลย หรือว่าโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวกุ้งขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ